เดี๋ยวเพิ่นประกาศบอกไปเบิ่งบั้งไฟดอก
บั้งเท่าไหร่แนวนี่ 80 บักถืกของปลอมแล้วนี่ โอ้ย 80 บาท มาถืกของปลอม
ถืกตั๋วแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ย โอ้ย จักสิเสียบ่
เห็นบ่
โอ้ย สิบอก บ่ทออยู่ของอีน้องเกียรติ
ของน้องพีช 50 ด้วยน่ะ
เออ
มันเป็นของปีที่แล้วหรือเปล่า
ย่านอยู่ ย่านนั้น แต่ปีกาย
โอ้ พุ้นล่ะ ฮอดพญาแถนพุ้น <laughs> เซาตกพญาแถน เบิดยามแล้ว โอ้ ว่ามันดาวหาง <laughs> ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ โอ้ ลิบเลยตอนนี้ ลิบเลย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี โอ้ นัดแรกผ่านไปครับ นัดที่สอง โอ้ย งามแท้ ยังไม่หมด ว้าว ลิบฟ้า